สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามมทบสิบสี่นะครับพี่
ใช่ครับ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
มา ใช่แล้วก็ไม่ได้มานานมากนะพี่
ครับผม ใช่ครับ
ปกติเราไม่ค่อยมามาทำมาถ่ายวิดีโอกันวันเสาร์อาทิตย์แต่วันนี้เนี่ยมันมีเหตุครับนี่เราเป็นรายการเสือปะทะสิงห์อีกแล้วนะพี่ใช่ไหมพี่
ใช่ เออจริงๆก็ไม่เชิงหรอกครับ อันนี้แบบถ้าถ้าเปรียบ Anschutz กระบอกนี้มันก็แบบถึงแก่มากแล้ว <laughs> ครับ
อ่า ก็คือเราต้องบอกอย่างนี้พี่ในแง่ของปืน precision น่ะนะครับพี่ precision ลูกกรดเนี่ย
นะ ครับ
ผมว่า Anschutz เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเจ้า
เป็นเจ้าตลาดหรือว่าเป็นเป็นแบบเป็นเหมือนคิงเลยครับ
เจ้าตลาดเลย ใช่ครับ
เป็นเหมือนคิง
เพราะว่า ถ้าเอาง่ายๆเราไปดูในสนามแข่งโอลิมปิกนะพี่ผมว่าปืนเนี่ยที่นักกีฬายิงปืนลูกกรดเข้าไปเนี่ยปืนยาวเนี่ยผมว่าเป็น
ครับ
Anschutz ซะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ครับ
นะครับพี่นะครับ
ครับ ก็
แล้วก็อันนี้ถ้าผมเปรียบง่ายๆก็เหมือนอาจจะเหมือนรถพอร์ชนะครับเนี่ยสิงห์จากเยอรมันนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็จะมีผู้ท้าชิงนะครับซึ่งก็เป็นปืนแนวใหม่เลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือ Vudoo Gunworks นะครับ Vudoo Gunworks เนี่ยก็เป็นปืนซึ่งบริษัทเนี่ยไม่ได้ก่อตั้งมานานเท่าไหร่ครับแล้วก็จุดกำเนิดของ Vudoo เนี่ยก็คือมาจากการที่อ่านักยิงปืนในอเมริกาเนี่ยอยากได้ปืนซึ่งใช้แพลตฟอร์มของ Remington เจ็ดร้อย ได้นะครับแต่ว่าเป็นกระสุนขนาด สองสอง แอล อาร์ นะครับ
ครับ
ไว้เป็น training gun นะครับจริงๆก็มีอยู่ สามสี่ บริษัทที่ทำปืนลักษณะนี้นะครับก็คือใช้ลำกล้องเอาไปใส่ในสต็อกนะครับเอาเอาพันท้ายเจ็ดร้อยใส่ได้เอาชุดเล่นไกลใส่ได้เลยนะครับมิติทุกอย่างนี้เท่ากับเจ็ดร้อยหมดเลยนะครับแต่จุดเด่นของ Vudoo เนี่ยก็กลับกลายเป็นว่า Vudoo เนี่ยกลายเป็นปืนซึ่งมี precision สูงนะครับก็วันนี้ในตลาดอเมริกาเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในปืนที่ precision ดีนะครับวันนี้เราก็เลยขออนุญาตนะครับเอาสิงห์รุ่นเก่าตัวนี้ก็คือ
ครับ
Anschutz
Anschutz หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดครับผมครับ
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ครับผม ก็เป็นตัวยิง target เลยนะครับ
ใช่ครับ
สังเกตง่ายๆก็
เดิมๆก็ศูนย์หลังก็จะเป็นศูนย์รู
อ่า ครับ
ครับ แล้วก็ศูนย์หน้าก็จะเป็นลักษณะที่เห็นเนี่ยครับแต่วันนี้พอเรามา เอ่อทดสอบระยะไกลหน่อยโดยที่ เอ่อ ใช้ติดกล้องทั้งคู่
ครับ
ครับก็เลยถอดใส่กล้องได้
ก็ส่วนอันนี้ก็ปืน อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ปืนเรานะครับ ปืน ปืนยืมนะครับ
ใช่ครับของ
ปืนยืมก็เป็นของ
ของลูกค้า
อ่าของ
ครับ
ของน้องหมอครับ
ก็
ของคุณหมอท่าน
ครับ
ท่านกรุณาใจดีเอามาให้ยืมนะครับ
ใช่ครับ
ก็ผมก็เลยไปขอพี่พระรามให้ช่วยยืมปืนของ
ของเพื่อนกันครับ
เอ่อ ของเพื่อนเหมือนกันนะครับก็เอาสิงห์รุ่นเก่านะครับปะทะเสือรุ่นใหม่นะครับ
อ่า ครับ ครับ
มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ส่วนตัวผมขอบอกความในใจเลย ผมตื่นเต้นมากนะครับ ที่ได้ยิงเพราะพูดจริง ผมก็ถูกเจ้า Vudoo เนี่ย ผมดูวิดีโอมากมายที่มันทำคลิปต่างประเทศเนี่ย ก็ถูกหลอนมาตลอดนะครับ แล้วก็อยากยิงมากนะครับ
ของผมเนี่ยเอ่อเริ่มแรกที่เพิ่งเห็นวันนี้นะครับไม่เคย ไม่เคยดูใน YouTube ไม่เคยดูรูปดูอะไรมาก่อนมาเห็นตัวจริงที่สนามวันนี้เลย เอ่อ แวบแรกที่มองผ่านเนี่ย เฮ้ยนี่มัน ปืน ขนาดกระสุนอะไรเนี่ยทำไมแบบโครงสร้างมันแบบบิ๊กบึ้มมากเลยแต่พอไปดูใกล้ๆอ้าวตีไว้ข้างหลังกล้องเป็นจุดสองสอง แอล อาร์ ครับ
ครับ
แต่โครงสร้างนี่แบบ heavy duty ก็คือแบบ ถ้าบอกสามสามแปดเนี่ยมองไกลๆบอกสามสามแปดก็เชื่อเลยครับครับแล้วก็ ดูมันก็เป็น เอ่อ เป็นปืนแนวใหม่แบบที่ที่เต็มว่าจริงๆครับ ไม่มีกลิ่นอายของพวกปืนโบราณติดมาเลยครับสต็อกก็ยังเป็นแชสซีอลูมิเนียมทั้งตัวครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถ่วงเวทอย่างกระบอกนี้ของคุณหมอท่านก็ถ่วงเวทค่อนข้างหนักเลยครับเนี่ยถือเนี่ยให้ผมแบกวิ่งเนี่ยสักกิโลคงตายพอดี แต่วันนี้ก็ความในใจอีกอย่างก็คือตื่นเต้นที่ได้มายิงนะครับผมต้องบอกเลย Anschutz เนี่ยในชีวิตผมก็เคยยิงไปแค่นัดสองนัดเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่เคยยิงอีกเลย ก็รู้กิตติศัพท์ความแม่น ส่วน Vudoo เนี่ยไม่เคยยิงมาก่อนนะครับ ได้ดูคลิปวิดีโอ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ผมก็ไม่คิดว่าผมจะคู่ควรในการที่จะแสดงศักยภาพของ เจ้าปืนทั้งสองมาได้
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าพูดตรงๆ เอาง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนคนซึ่งเคยขับรถเอ่ออาจจะเป็น Honda ซิ่งอะครับ แล้วอยู่ดีวันนี้ก็มีคนโยนกุญแจเอารถฟอร์สมาให้ขับเนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขับได้เร็ว
เราก็คงขับเหมือนฮอนด้า
ไม่ใช่ผมขับเป็น Honda ไม่ได้ไม่ได้ดีกว่านั้น แล้วก็ปัจจัยอีกอย่างที่จะมีผลกับกลุ่มกระสุนวันนี้มากก็คือเรื่องของลมนะครับ
ใช่ครับสนามมทบสิบสี่เนี่ยเอ่อเราก่อนหน้านี้เราเคยมารีวิวกันหลายครั้ง
ใช่
ครับก่อน เอ่อเริ่มแรกมาตั้งแต่ยังไม่มีหลังคาเลย
ฮะ
ครับทีนี้เนี่ยพอมีหลังคาแล้ว เอ่อมายิงเนี่ยเรารู้สึกได้ลมพัดสวนหน้ามั่งไปซ้ายมั่งไปขวามั่ง
ใช่
ก็มันก็เป็น เป็นตัวเป็นตัวขัดขวางความแม่นยำของปืน อยู่พอสมควรนะครับ อาจจะต้องหาจังหวะยิงนิดหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็เราก็จะมีโอกาสเราก็ง่ายๆก็รีวิวแบบ ง่ายๆของเราก็คือ
ครับ
เราก็ลองตั้งศูนย์ให้ได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็เราจะเก็บคะแนนกันก็จะมีสามคนก็คือมีมีครูพระราม
ครับ ก็ ครับ
มีผมแล้วก็มีน้องแซมนะครับผมแล้วก็เอาผลหน้าเป้าให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็อาจจะเก็บเรื่อง
ครับ ครับ
feeling การยิงนิดหนึ่งว่าอะไรที่เราชอบไม่ชอบบ้าง
ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
ครับผม
มาดูที่ feeling การยิงนิดหนึ่ง feeling การยิงก็คือ เอ่อ ตอนบรรจุกระสุน ประทับยิงอะไรพวกนี้นะครับ เอ่อสำหรับตัว Anschutz ตัวเนี้ย เป็นปืนที่เอาไว้แข่ง ระบบมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็จะไม่มีแมกกาซีนให้ เวลายิงก็คือต้องวางลูกทีละนัด วางลูกทีละนัดไว้ตรง ไว้ตรงหน้ารังเพลิง แล้วก็ดัน ดันลูกเลื่อนเข้าไปนะครับ ครับ เอ่อ ตอนวางเนี่ย เขาออกแบบมาดีมากครับ วางปุ๊บ พอเราดันลูกเลื่อนเข้าไป ปิด จนสุดแล้วปิดลูกเลื่อนเนี่ย ไม่ ใช้แรงน้อยมากเลยครับ ตอนเปิดตอนลูกเลื่อนนี่ก็แบบ ลื่น ลื่นแล้วก็ใช้แรงน้อย กระสุนที่เราบรรจุเข้าไปเนี่ย ลองคัดปลอกออกมาก็ คัดปลอกได้ดี แล้วก็ ตัวหัวกระสุนน่ะจะมีรอยของ เกลียวลำกล้องกัดอยู่ ครับ ก็ค่อนข้างค่อนข้างลึกอยู่ แต่ว่าพอบรรจุเข้าไปแล้วเราดึงออก ตัวตัวกระสุนก็จะออกมาด้วย ไม่ติดไม่ติดอยู่ในรังเพลิงครับรังเพลิงแต่ว่าถ้าเราเราเราบรรจุมือเปล่าเราลองยัดเข้าไป จนสุดอ่ะ ก็เกือบมันจะเข้าได้เกือบสุดนิดนึงจะโผล่โผล่ออกมานิดเดียวสักประมาณ ประมาณมิลมิลหนึ่งมิลโดยประมาณเนี้ยคร่าวๆครับ แล้วก็ตอนปิดเนี่ยก็จะ แน่นกว่าตอนที่ไม่มีกระสุนนิดนึงนิดเดียวจนแทบจะไม่รู้สึกครับ พอหลังจากยิงเปิดลูกเลื่อนดึง เอ่อดึงปลอกเปล่าออกก็นิ่มนวล feeling การยิงปืนลำกล้องหนาหนักเนี่ยค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วครับ เวลาเรา มองผ่านกล้องไปอ่ะ เอ่อ กล้องอาจจะขยับบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่หนีออกจากโซน โซนของเป้าเลยครับ เพราะว่าเป็นกระสุนลูกกรดครับ แล้วก็ ด้วย ทรงปืนแบบปืนมันค่อนข้าง balance ครับทำให้นิ่งมาก อย่างที่เราทราบครับว่า เออมันเป็นปืนแข่งขัน ไกเนี่ยเขาจะเซตมาค่อนข้างเบามากเลยครับ แล้วก็ถ้าเราแตะเบาๆ มันยังไม่ลั่นก็เดินไกลนิดนึงจะถึงจะลั่น แต่ถ้าคนชินกับ ไกหนักเนี่ยก็จะยิงยากนิดนึงเพราะว่า มันจะลั่นโดยที่โดยที่ยังไม่ได้ตั้งใจ สรุปแล้วว่าของ Anschutz เนี่ยสมกับเอ่อเป็นปืนเยอรมันเลยครับ มัน มันความละเอียดความลื่น ความเรียบลื่นอะไรพวกเนี้ย perfect ครับผม เรามาดูที่ Vudoo Vudoo เนี่ย ตอน เอ่อ action ของลูกเลื่อน ก็เรียบลื่นดี แม้แต่แม้แต่ตอนปิด ก็ยังเบา ปิดตอนปิดเนี่ยเบามากเลยครับ เบาไม่แพ้ Anschutz เลยอาจจะเบากว่านิดนึงด้วยซ้ำไป ด้วยว่าก้านลูกเลื่อนอ่ะ เอ่อมันยาวกว่าครับ ยาวกว่านิดนึงครับ ก็ตอนปิดเนี่ยเบา ตอนดึงนี่ก็เบา feeling การยิงเนี่ยก็สมกับเป็น ปืนแบบ custom จริง ๆ เลยครับ ตอนบรรจุกระสุนถ้า เราบรรจุกระสุนจาก magazine เนี่ย บางทีเราจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ เราก็จะดันเข้าไปปกติ แต่ว่าแต่ตอนปิดลูกเลื่อนเนี่ยจะต้องใช้แรงดันดันก้านลูกเลื่อนเข้าไปนิดนึงเพื่อที่จะหุบลูกเลื่อนลงได้ครับ แต่ว่าถ้าเราบรรจุด้วยมือเปล่า เราจะรู้สึกเลยว่า เอามือยัดกระสุนเข้าไปนะเอ่อ มันจะเข้าเข้าไปได้เกินครึ่ง เกินครึ่งปลอกสักนิดหนึ่งครับ ที่เหลือจะโผล่ออกมาเยอะกว่าของตัว Anschutz ครับแปลว่า chamber เขาจะทำมาแน่นกว่านิดนึงครับ เราบรรจุด้วยมือเปล่าๆ แล้วก็ ลองยัดเข้าไป ด้วยแรงดันพอสมควรนะครับ มันก็ยังไม่ยอมเข้าจนสุด ก็ยังมี มี space ของท้ายปลอกออกมาเยอะครับ ต้องใช้ปิดลูกเลื่อนช่วย ตอนปิดลูกเลื่อนเนี่ย ดันเข้าไปก็ใช้แรงเพิ่มอีกนิดนึง ถึงจะหุบลูกเลื่อนลงได้ feeling การยิงก็ ไม่ต่างกับ Anschutz นะครับเพียงแต่ว่าไกน้ำหนักไกอาจจะ เยอะกว่านิดนึง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอุปสรรค ในการทำกลุ่มสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอ่อสมกับการที่เขาออกแบบมาเป็น tactical ที่เป็นแบบ custom เลยครับกระบอกนี้ ครับ ก็ด้วยโครงสร้างด้วยอะไรเนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็คงจะชอบ มากกว่า แบบโบราณแบบไม้นะครับครับ ก็ยิงแล้วก็ประทับใจต้องนับตังค์ในกระเป๋า <laughs> ครับ ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อร้าน เจ้าประจำดูครับ เดี๋ยวจะรอมาฟังความเห็นของพี่เต็มกับน้องแซมดูนะครับว่าชอบไม่ชอบตรงไหนครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ ผมอ่ะเป็นศิษย์ไทย นะครับผมอ่า ผมเคยมีโอกาสในชีวิตนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ ไปดูโรงงานทำ เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ครับ ผมก็สงสัยมากเลยว่า เขาจะทำเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี เนี่ยจะใช้เครื่องจักรอะไรทำนะครับซึ่งมันบอกว่า precision แม่นสุด ปรากฏในโรงงานเนี่ยมันใช้เครื่องกลึงเยอรมันครับผลิตเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ของญี่ปุ่นนะครับ มันเราต้องบอกเลยว่าเยอรมันเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแห่งความ precision นะครับ เช่นเดียวกับเจ้า Anschutz กระบอกนี้นะครับ ผมว่าการทำลูกเลื่อนเนี่ย มันลื่นแบบเรียบง่ายมากนะครับ ก็อย่างที่ครูพระรามบอกมันเป็นปืนหยอดยิงนะครับ ยิงทีละนัด แต่เวลาเราหยอดเข้าไปเนี่ยใส่ลูกเลื่อนแล้วกดแล้วปิดเนี่ย มัน smooth มาก ส่วนน้ำหนักไกไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือถ้าไม่ได้ dry fire มาก่อนเนี่ย ผมนัดแรกก็ลั่นแน่นอน เพราะว่าไกเบามาก พอแตะปุ๊บเดียวเนี่ย นิ้วผมว่าไกเบาต่ำกว่าปอนด์น่าจะน่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งปอนด์นิดๆ อันนี้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่จุดอ่อนของปืนนะครับ แต่เป็นจุดอ่อนของผม เพราะว่าผมเป็นสิงห์ปืนซ้าย แต่ว่าปืนอันนี้เป็นพันท้ายออกแบบว่ายิงขวานะครับ ผมยิงด้วยซ้ายมันก็จริง ๆ ก็ยิงได้นะครับ แต่ว่าการจับเนี่ยมันยังไม่ถนัดเท่าไหร่ แล้วก็ การประทับหน้าเนื่องจากว่าการปรับ cheek rest กับตัวพันท้ายนี่มันปรับได้ค่อนข้างยาก ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไร มันก็เลยทำให้การเข้าประทับปืนเนี่ยยังไม่ได้ ถนัดเท่าที่ควรนะครับ ก็กลุ่มก็ยังทำได้ไม่ดี อาจจะต้องลองยิงสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมว่าเรื่อง precision เนี่ย ยอมรับเลยว่า old school จากเยอรมันนี่เจ๋ง ส่วน Vudoo เนี่ยก็เป็นผมว่าเป็นปืนสายยุคใหม่นะครับ คือยิ่งใส่กับพันท้ายนะครับ ชุดแชสซิสของ Masterpiece Arm ตัวนี้ ซึ่งปรับทุกอย่างได้ง่ายหมดนะครับ ปรับ cheek rest ปรับตัวท้ายนะครับ ก็ทำให้การเราที่เอา ปืนเนี่ยเข้ากับตัวเนี่ยง่ายขึ้นมากนะครับ ลูกเลื่อนเนี่ยก็คือ เรียบลื่นนะครับ เรียบลื่นอย่างที่ครูพระรามบอกก็คือผมว่าสูสีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีตอนช่วงที่ ใส่แล้วปิดลูกเลื่อนเนี่ยอาจจะแน่นกว่านิดนึงนะครับผม ส่วนไกอันเนี้ยผมว่าผม ผมว่ามันไม่เบาเกินไป ผมว่าไกสักประมาณใกล้ๆปอนด์ซึ่งเป็นไกซึ่งผมอาจจะชอบผมไม่ชอบยิงไกเบาอะมันจะต้องฝึกนิดนึง ในส่วนตัวการเอาตัวเข้ากับปืนเนี่ย ตัวนี้ทำได้ง่ายกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าปืนมันปรับได้เยอะกว่านะครับผม แล้วก็ ปืนก็ค่อนข้างหนักมาก เพราะว่าเจ้าของปืนเขาถ่วงปืน เวทหนักมากมันความนิ่งนี่ก็คือ มีมากเลยนะครับผม จากที่ดูกลุ่มไม่ว่าจะเป็นน้องแซมหรือครูพระรามยิงทดสอบคร่าวๆเนี่ยเอาแค่ run-in เฉยๆเนี่ยผมว่ากลุ่มดีเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ก็ถ้าชอบก็ แนวง่ายๆครับคลาสสิกก็ต้องไปนู่นเลยครับ ไปเจ้า Anschutz ส่วนถ้าเกิดคนชอบแบบแนวสมัยใหม่ ซึ่งจะแต่งได้อะไรได้ก็ ตัวนี้
พี่ยิงเป้าซ้ายแล้วกันนะ พี่ยิงเป้าซ้ายแต่มีเป้ากลางนะกลางก็คือข้างล่างนะ ว่าจุดอะจุด
มาสรุปผลกันนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าในสนามมีเพื่อนสมาชิกอยู่ค่อนข้างเยอะเลยต้องสรุปหน้าเป้าไม่ไหว
ครับ ต้อง ต้องหลบมาสรุป
ใช่ครับ
ข้างนอกนิดนึงครับครับผมครับ
ครับ
ก็จะมาดู ของเอ่อฝั่งนี้จะเป็น เป้าแผ่นนี้จะเป็นเป้าของ
Vudoo
ถ้ายิงด้วยปืน Vudoo ครับผมครับ
Gunworks นะครับ แล้วก็ฝั่งที่
ฝั่งนู้นจะ
น้องแซมถือก็คือเป็นของ Anschutz นะครับ
ยิงด้วย Anschutz ใช่ครับ
เราใช้กระสุนยิงสามแบบนะครับก็คือมี
สามแบบ อีเล่เขียว
อีเล่เขียวนะครับมี
ครับ
อาร์ ดับเบิลยู เอส
target
Sport
เอ่อ target
ก็เป็น Target ตัวที
เป็น target
ครับผม
ครับ
แล้วก็มีอีเล่ส้มนะครับผม
อีเล่ส้ม อ๋อ
โดยที่ครูพระรามก็จะยิงโซนทางนี้นะครับ
ครับ
ผมจะยิงโซนทางนี้ แล้วก็น้องแซมจะยิงโซนทางนี้
ครับ
นะครับผมนะครับ ฝั่งนี้เป็นเป้าของ Anschutz นี่เป็น
Anschutz ก็คือยิงโซนเดียวกัน
Vudoo ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดเป้าให้ดูนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ ผลเป็นตามคาดครับ ก็คือว่า <laughs> เอาคนขับรถซิ่ง Honda มาขับพอสครับ มันก็ได้แค่ Honda ครับ
ใช่ครับ
กลุ่มกลุ่ม
บางทีเอ่ออย่างดูถ้าดูรวมๆของเป้า Vudoo แล้วอ่ะ
นะ
เอ่อตอนที่เราตั้งศูนย์แล้วยิงเล่นๆเนี่ยกลุ่มดีกว่าตอนเราจริง
ใช่ใช่
กลุ่มจะดีกว่าตอนเราจริงครับ
พอ หรือว่าอันนี้ผมให้ดูเลยครับ ขอประจานตัวเองอันนี้ครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้เรียกว่าความอยากได้ครับ ยิงมาดีๆก็อยากได้อยากได้โป้งเดียวหลุดเลยนะครับ อันนี้เป็นธรรมดานะครับ
ครับ
นักยิงปืนทราบดี เวลาเราตั้งใจเกินไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็อีกอย่างก็ปัจจัยอันนี้ไม่ได้โทษฟ้าโทษฝนครับ แต่ว่าต้องบอกว่าสนามมทบสิบสี่ลมแรงจริง
ลมแรง
แล้วก็ลมไม่ได้ไปทิศเดียวด้วย มันไปเดี๋ยวก็กลับครับ ลมเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงทำให้การยิงเนี่ยกลุ่มเนี่ยค่อนข้างถ้าจะเอาหวังผลเนี่ยเพื่อเพื่อมาดู ประสิทธิภาพของปืนเนี่ยหรือกระสุนเนี่ยอาจจะตอบได้ยาก
ใช่
พี่ความเห็นของปืนสองตัวเป็นไงพี่
ก็จริงๆแล้วสองตัวนี้ ถ้ามา ดู feeling รวมๆเลยนะครับ Vudoo เนี่ยจะค่อนข้างนิ่งกว่า เพราะว่า เอ่อปืนของคุณหมอเนี่ย
ฮะ
เอ่อ แต่งมาเต็มที่
ครับ
ครับ แล้วก็มีการเพิ่ม weight เพิ่มอะไร
ใช่ครับ
น้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ
ฮะ
เวลา recoil เวลาหลังจากลั่นไกแล้วมันจะนิ่ง มันจะค่อนข้างนิ่งมากเลยครับ เออก็เท่าที่ดูจาก จากปุ่มก็จะดีกว่า Anschutz อยู่บ้างนิดหน่อยครับ แต่ก็บางทีก็ขึ้นอยู่ที่ชนิดของกระสุนนิดหน่อยด้วยแต่ปุ่ม เท่าที่ผมดูปุ่มของ ตัวผมที่ยิงนะครับ ทั้งของยิงโคลน Anschutz หรือว่ายิง Vudoo เนี่ย ผมว่าขนาดปุ่มก็จะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นัก ครับ ก็ แต่ว่า Vudoo เป็น เป็นอะไรที่มันมันใหม่แล้วมันดู custom กว่า กว่าพวกเอ่อกว่ากว่าของ Anschutz ที่ดูค่อนข้างโบราณเลยครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูผลการยิงนะผมว่ามันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ อาจจะนิดหน่อย แล้วถ้าเราใช้มันจนเชี่ยวชาญอ่ะกลุ่มก็จะดีขึ้นครับ Anschutz อ่ะมันก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ดีความประณีตหรือก็ feeling การยิงนะครับ มันก็ยังโอเคมากเพียงแต่ว่า รูปลักษณ์มันไม่ทันสมัยเท่านั้นเอง
ผมต้องบอกงี้ครับ ผมคิดว่าถ้าจะให้ผมยิงปืน Anschutz หัวนี้ให้ดีครับ ผมต้องใช้เวลาปรับตัวกับมัน อย่างแรกก็คือเป็นปืนเขาเป็นปืนสำหรับคนมือขวา ผมเอามือซ้ายยิงเนี่ยก็การจับก็ไม่ถนัด แล้วก็ ไกเบามาก มีบางนัดเนี่ยต้องบอกเลยเป็น surprise shot จริงๆ แตะไปนิดเดียวยังไม่ยังไม่ทันจะตั้งใจยิงก็ลั่นแล้วนะครับ ก็แต่ผมว่าเรื่อง action เรื่องความ smooth เนี่ยโอเคเลยครับ สุดยอดนะครับ เนียนมาก เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับมันอยู่ระยะหนึ่งอาจจะต้องยิงหลายๆครั้งหลายๆรอบจนส่วน Vudoo เนี่ยผมว่าเนื่องจากแพลตฟอร์มเนี่ย มันเป็นแพลตฟอร์มที่ปืนสมัยใหม่ ซึ่งเราคุ้นเคย ไม่ว่าจะ grip จับมือไม่ว่าจะการตั้งไกของคุณหมอ ซึ่งไกก็ไม่ได้หนัก ไม่ได้เบาเกินไปนะครับ แล้วก็ กล้องซึ่งดีกว่านะครับทำให้ยิงสบายกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่ครูพระรามบอก weight คุณหมอใส่ค่อนข้างเยอะ ทำให้นิ่งนะครับ balance นี่ค่อนข้างดีมากแล้วก็นิ่งนะ ก็ผลการยิงก็ของผมก็คือกลุ่ม Vudoo ก็เหมือนจะบีบเล็กกว่า ของน้องแซมว่าไงบ้าง
อืม ของผมก็ ที่
ยิง Vudoo ได้ดีกว่าปะ
Anschutz ก่อน
อืม
ลูกนี้ไม่ทันได้ตั้งใจ แตะไกลก็ลั่นแล้วครับเลยมันเลยกระโดด
<laughs> ใช่ ใช่
โดยรวมรู้สึกว่า
ใช่
Vudoo จะจะยิงง่ายกว่า แล้วก็เพราะว่าปืนมันหนักด้วย แล้วก็ไกไม่ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไป
สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยแบบ
ทำให้ยิงง่าย
เอ่อน้ำหนักไกแบบปืนแข่งอะเบามากๆเอ่อจริงๆแล้วอะส่วนตัวผมอะผมว่ามันเบาก็จริงแต่ว่าไม่ยังไม่ถึงกับแตะลั่น
อืม
คือมันยังมี เอ่อตอนที่เราสัมผัสหน้าไกเราสามารถเดินให้มันติดเตียได้
ใช่
ครับแต่ว่าพอมันติดเตียปุ๊บ
ใช่
ทีเนี้ยขึ้นอยู่ที่ความละเอียดของแต่ละคนแล้วครับว่าเอ่อ
ฮะ
เราจะโฟกัสตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ครับถ้าเราโฟกัสไม่ได้มันก็จะลั่นเลยครับแต่ถ้าเราโฟกัสตรงนั้นได้
ครับ
มันก็จะ มันก็จะทำให้ร่างกายได้ดีขึ้น
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแฟน Vudoo หรือแฟน Anschutz นะครับ
ครับ
ก็เห็นผลการยิงแล้วก็อย่าอย่าต่อว่าต่อขานนะครับ
อย่าไปยึดติด
ใช่ อย่ายึดติดครับ
อย่าไปยึดติดกับมันว่ากระบอกนี้ยิงได้กลุ่มอย่างนี้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะ
มัน ครับครับ
ใน สภาวะที่มันดีกว่านี้
ใช่
หรือว่า เราทำเป็นปืนของเราที่เราทำคุ้นเคยกับมันได้มากอ่ะ
ฮะ
มากลุ่มมันต้องดีกว่านี้แน่นอนครับผมครับ
ใช่ครับ นะครับ
ก็อันนี้เราเรามาดูเป็น ที่เรามา test ก็ test เป็น เป็นเรียกว่าเป็นเป็นข้อมูล กว้างๆนิดนึงเท่านั้นเองครับเพราะว่าเราใช้เวลาประมาณแค่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็ เอาเป็น guideline ได้บ้างบางอย่างเท่านั้นเองครับ
ฮะ ครับ
ครับ
ลองดูครับ ไม่ว่าจะชอบสไตล์นะครับ เป็น old school แบบ Anschutz นะครับ หรือว่าจะชอบแบบ young gen อย่างเช่น Vudoo ก็ผมว่าทั้งสองอันก็เป็นปืนซึ่ง น่าสนใจมากสำหรับสายความแม่น นิยมความแม่นนะครับผม
ใช่ครับ
ก็ลองพิจารณาดูครับผม
อ่าครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับผม